มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะก็อยู่ในกลุ่มอันดับที่ สี่ ของไทยค่ะ และกลุ่มอันดับที่ สี่ร้อยเอ็ด ถึง หกร้อย ของโลก ในการจัดอันดับมหาวิทยาลัยด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนปี สองพันยี่สิบ โดยสถาบันการจัดอันดับชั้นนำของโลก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพงษ์แพรสุวรรณ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้เปิดเผยค่ะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ The หรือว่า Time Higher Education สถาบันจัดอันดับชั้นนำของโลก ได้ประกาศการจัดอันดับที่สำคัญค่ะ ที่เรียกว่า The University Impact Ranking สองพันยี่สิบ หรือการประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนประจำปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็เป็นการประเมินผลตามกรอบเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติรวม สิบเจ็ด ด้าน
สำหรับคะแนนที่ดีที่สุด สาม ด้านของมทสนะคะ ประกอบไปด้วย เอส ดี จี หก การจัดการน้ำและสุขาภิบาลมทส อยู่ในอันดับที่ สอง ของไทย และอันดับที่ เก้าสิบเอ็ด ร่วมของโลกค่ะ ได้คะแนน ห้าสิบสามจุดหนึ่ง คะแนน เอส ดี จี สี่ การศึกษาที่เท่าเทียมมทส อยู่ในกลุ่มอันดับ สาม ของไทยนะคะ แล้วก็กลุ่มอันดับ สองร้อยเอ็ด ถึง สามร้อย ของโลก ได้คะแนนอยู่ที่ช่วง สี่สิบแปดจุดเจ็ด ถึง ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะคะ สำหรับ เอส ดี จี ห้า ค่ะ ความเท่าเทียมทางเพศ มทส อยู่ในกลุ่มอันดับหนึ่งของไทยนะคะ แล้วก็กลุ่มอันดับ สองร้อยเอ็ด ถึง สามร้อย ของโลก ได้คะแนนอยู่ในช่วง สี่สิบเอ็ดจุดสาม ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ
ในภาพรวมของการพัฒนาที่ยั่งยืนจากการจัดอันดับปีนี้นะคะ มทส ก็อยู่ในกลุ่มอันดับที่ สี่ ของไทย กลุ่มอันดับที่ สี่ร้อยเอ็ด ถึง หกร้อย ของโลก คะแนนอยู่ในช่วง สี่สิบหกจุดเจ็ด ถึง หกสิบเอ็ดจุดสี่ คะแนนค่ะ ในปีนี้มีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมการจัดอันดับทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง จาก แปดสิบห้า ประเทศทั่วโลก โดย University of Auckland จากประเทศนิวซีแลนด์ได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึ่งของโลก ด้วยคะแนน เก้าสิบแปดจุดห้า คะแนนค่ะ รองลงมาเป็น University of Sydney และ Western Sydney University จากประเทศออสเตรเลียด้วยคะแนน เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง และ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า คะแนนตามลำดับค่ะ
สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็มีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมจัดอันดับทั้งสิ้น สิบเก้า แห่ง แบ่งเป็น ห้า กลุ่มค่ะ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้รับคะแนนการจัดอันดับเป็นกลุ่มอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ของโลก ซึ่งการจัดอันดับจะเน้นไปที่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผลการจัดอันดับในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะ และก็น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งทีเดียว ขอบคุณความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งคณาจารย์ นักวิจัย บุคลากร และก็ทางนักศึกษา แสดงให้เห็นว่าการดำเนินงานของทางมทสค่ะ ได้ตระหนักถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การวิจัย และการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สังคม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างคุณค่าต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศค่ะ